สวัสดีครับกับผมนายโชคดีสุทธิพันธ์นะครับ เป็นเลขานุการ วันนี้เรามีที่ทำการกลุ่มอยู่ที่ศาลาอเนกประสงค์ของหมู่ที่สองครับซึ่งเป็นใจกลางของ ตำบลพอดีนะครับเวลาเรียกประชุมเนี่ยมันจะสะดวกเวลาสมาชิกมาร่วมประชุมนะครับ การปรับโครงสร้างกรรมการนะครับเนื่องจาก ชุดเก่านะครับกรรมการชุดเก่าหมดวาระลง ก็เราได้มีการจัดประชุมใหญ่นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ โครงสร้างกรรมการนะครับก็อย่างที่เห็นอยู่ในทำเนียบนะครับเราได้มอบหมายหน้าที่นะครับให้กับกรรมการฝ่ายบริหาร ทุกๆท่านนะครับกรรมการฝ่ายบริหารก็ได้แก่ประธานหนึ่งคนนะครับรองประธานสองคน มีเลขานุการมีเหรัญญิกมีนายทะเบียนแล้วก็มีปฏิคมนะครับได้มอบหมายให้ ทางกรรมการทุกท่านนะครับรับผิดชอบในส่วนที่เกี่ยวข้องกับตัวเองนะครับ พื้นที่รับน้ำนะครับ สามพันสามร้อยหนึ่ง ไร่นะครับ สามารถส่งน้ำให้ได้ทั้งตำบลแล้วก็ ยังแบ่งปันให้ตำบลใกล้เคียงนะครับณวันนี้นะครับเราสามารถ ส่งน้ำนะครับ เพิ่มขึ้น ได้เป็นจำนวนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าไร่นะครับการพัฒนาองค์กรนะครับเป้าหมายนะณวันนี้นะครับก็เรายังไม่เป็นนิติบุคคลนะครับวันข้างหน้าเรามีเป้าหมายที่จะ ให้เป็นนะครับสมาคมผู้ใช้น้ำเพื่อ จะได้แบ่งผลกำไรให้กับสมาชิกในวันข้างหน้านะครับ การส่งน้ำให้กับสมาชิกนะครับ เราใช้หลัก ธรรมาภิบาลครับก็คือหลักคุณธรรม หลักความ หลักนิติธรรมหลักการมีส่วนร่วมหลักความคุ้มค่าหลักความรับผิดชอบนะครับเพื่อ เพื่อลดความขัดแย้งในชุมชนนะครับ การส่งน้ำให้สมาชิกนะครับ เพื่อให้เป็นธรรมและก็ทั่วถึงนะครับ ในเรื่องของการตลาดนะครับเราใช้หลักการตลาดนำการผลิตนะครับ โดยเน้นนะครับณวันนี้เน้นการรวมกลุ่มนะครับนั้นการรวมกลุ่มอย่างเช่นหลายๆกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับได้ยกตัวอย่างเช่นกลุ่ม วิสาหกิจชุมชนกลุ่มดอนตะโกไอโรความนะครับ ซึ่งปลูกผักสลัดนะครับกลุ่ม วิสาหกิจชุมชนกลุ่ม พัฒนาอาชีพดอนตะโกนะครับกลุ่มปลูกพริกไทยนะครับกลุ่มนาแปลงใหญ่นะครับกลุ่มของคนวิสาหกิจชุมชนกลุ่มคนนิยมผักนะครับและก็ยังมีอีกหลายหลายกลุ่มณวันนี้นะครับ เราก็ได้เน้นในเรื่องของ นวัตกรรมนะครับเราสร้างนวัตกรรมเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าผลผลิตของเราให้ได้มูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาผลผลิตของเราตกต่ำเนี่ยการแปรรูปสามารถ ทำให้เราสร้างมูลค่าเพิ่มได้นะครับหลักการตลาดณวันนี้ก็เรามีการติดต่อการตลาดนะครับกับทางโมเดิร์นห้างแล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็ได้มีการจัดลงในส่วนของ การขายสินค้าออนไลน์ในเรื่องของตลาดอีคอมเมิร์ซนะครับให้กับสมาชิก ในกลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับเราเน้นในเรื่องของเกษตรอินทรีย์นะครับอย่างเช่นการทำน้ำหมักชีวภาพเน้นในเรื่องของการใช้สารชีวพันธุ์นะครับเช่นเชื้อราไซโคโดมานะครับเชื้อ วิบูเรียลามิน่าและก็อีกหลายๆอย่างนะครับการผลิตสินค้าคุณภาพนะครับเราได้ไปจดขึ้นทะเบียนนะครับได้ใบ จี เอ พี นะครับจากกรมวิชาการเกษตรเพื่อที่จะเป็นใบเบิกทางนะครับที่จะค้าขายหรือว่าอาจจะส่งออกในวันข้างหน้านะครับนี่เป็นการเตรียมการนะครับในเรื่องของการเกษตรนะครับเรามีพืชเศรษฐกิจนะครับอย่างเช่นเงาะทุเรียนมังคุดยางพาราปาล์มน้ำมันกลุ่มผู้ปลูกไผ่นะครับกลุ่มปลูกพริกไทยโดยใช้ต้นตอคูรินัม กลุ่มเลี้ยงด้วงสาคูนะครับซึ่ง ทำรายได้เป็นกอบเป็นกำนะครับ มีการเลี้ยงปลานะครับซึ่งเป็นส่วนของภาคการประมงนะครับเลี้ยงปลาไว้บริโภคและก็เพื่อจำหน่ายนะครับในด้านปศุสัตว์นะครับเรา เป็นพื้นที่ที่เรียกว่ามีวัวพื้นบ้านนะครับที่ที่เยอะมากนะครับแล้วก็ณวันนี้ราคาตัวหนึ่งเป็นหลักล้านก็มีนะครับส่วนหนึ่งในพื้นที่รับน้ำนะครับเราก็ ใช้เป็นแปลงหญ้าเลี้ยงสัตว์นะครับ ความสามารถในการบริหารจัดการสถาบันนะครับก็มีการจัดประชุมกลุ่มผู้ใช้น้ำตามฤดูกาลนะครับก่อนการเพาะปลูกครับเพื่อที่จะกำหนดทิศทางในเรื่องของ การส่งน้ำให้แก่เกษตรกรในกลุ่มนะครับ ออย่างเช่นนาข้าวเราทำปีละสองครั้งนะครับนาปีก็ในช่วงของเดือนมกราคมนะครับนาปลังก็ในช่วงของเดือนปลายเดือนพฤษภาคมนะครับและก็พืชเศรษฐกิจอย่างเช่น จำพวกพืชผักนะครับปลูกแบบน้ำหยดก็ในช่วงของหลังฤดูน้ำหลากก็ในช่วงมกราคมนะครับตรงนี้จะทำให้เราทราบข้อมูลเบื้องต้นนะครับว่า ทิศทางการส่งน้ำเนี่ยจะเป็นไปอย่างไรนะครับหลังจากมีการประชุมนะครับก็ได้มีการติดประกาศนะครับ ข้อสรุปนะครับให้กับสมาชิกในกลุ่มทราบนะครับโดยการปิดประกาศและก็อีกส่วนหนึ่งก็ ได้นำระบบ สารสนเทศชุมชนมาใช้นะครับในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับ เรามีระเบียบข้อบังคับกลุ่มนะครับและก็ให้สมาชิกนะครับปฏิบัติตามข้อบังคับกลุ่มอย่างเคร่งครัดนะครับถ้าผิดข้อบังคับกลุ่มเนี่ยอาจจะตักเตือน ถ้าหนักๆก็อาจจะไล่ออกจากกลุ่มแล้วก็เราจะไม่ส่งน้ำให้กับ เขานะครับ ในเรื่องของ การจ่ายเงินเข้ากองทุนนะครับ เราเก็บ จากสมาชิกผู้ใช้น้ำนะครับไร่ละสองบาทนะครับสำหรับ สมาชิกที่จะเข้ามาใหม่เนี่ยเราจะเก็บเข้ากองทุนนะครับ คนละหนึ่งร้อยก็เพื่อที่จะเอามา เป็นทุนในการบริหารจัดการกองทุนของเรานะครับ สมาชิกนะครับได้ร่วมกันดูแลซ่อมแซมนะครับบำรุงรักษาในเรื่องของ คลองส่งน้ำนะครับ ประตูระบายน้ำและต่างๆทั้งระบบนะครับ แล้วก็เราให้สมาชิกนะครับได้มีการ ลงแขกกันนะครับในเรื่องของการขุดลอกนะครับขุดลอก คลองส่งน้ำเพื่อให้ ใช้ส่งน้ำได้สะดวกและรวดเร็วนะครับ การดูแลบำรุงรักษานะครับ สมาชิก จะรู้สึกว่า มีความหวงแหนเหมือนกับความเป็นเจ้าของนะครับ นั่นก็หมายความว่าเขาจะ ดูแลเป็นอย่างดีนะครับในเรื่องของการส่งน้ำทั้งระบบนะครับ วิธีการส่งน้ำนะครับ จากสายใหญ่ฝั่งซ้ายนะครับคลองไอ้เขียวเนี่ย ก็มีแยกอยู่ สองแยกนะครับมีแยกหนึ่งฝาสายใหญ่ฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็แยกสองฝาสายใหญ่ฝั่งซ้ายนะครับ เราจะดูว่า พืชที่เราปลูกในพื้นที่นะครับ อย่างอย่างที่เห็นนะครับก็จะเป็นพืชสวนพืชไร่และก็นาข้าวนะครับส่วนหนึ่งก็จะมีการประมงปศุสัตว์นะครับเข้ามาแจมนะครับ
ครับสำหรับพื้นที่ของตำบลดอนตะโกนะครับจะมีอยู่สองสวนก็คือส่วนแรกนะครับจะเป็นที่ราบเชิงเขานะครับซึ่งพื้นที่ตัวนั้นก็จะเป็นการทำเกษตรเป็นสวนผลไม้ยางพาราและก็เป็นสวนปาล์มจะเป็นส่วนใหญ่ส่วนพื้นที่ด้านล่างบริเวณนี้นะครับเป็นที่ราบลุ่มเป็นแอ่งกระทะซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่ก็จะประกอบอาชีพการทำนาครับซึ่งข้าวที่เราปลูกนะครับที่มีเอกลักษณ์หรือว่าความโดดเด่นที่ไม่เหมือนกับที่อื่นก็เป็นข้าวหอมมะลินะครับจะมีความนุ่มนะครับแล้วก็มีมีความหอมที่แตกต่างไปจากที่อื่นนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นเป็นข้าวข้าวเหนียว นะครับข้าวเหนียวดำเปลือกขาวนะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างจากที่อื่นเพราะที่อื่นข้าวเหนียวดำก็คือเปลือกดำแต่ที่นี่เปลือกมันไม่ดำครับเปลือกมันสีขาวแต่เมล็ดข้างในกระเทาะออกมามันจะเป็นสีดำ แล้วก็รสชาติอะไรเหมือนที่ผมบอกว่ามันจะมีความแตกต่างในเรื่องของ ความนุ่มและก็ในเรื่องของกลิ่นเวลาเราทานมันจะรู้สึกได้ว่าแตกต่างจากที่อื่นครับ ซึ่งเหตุผลทำไมข้าวตัวนี้แตกต่างไปจากที่อื่นนะครับก็เพราะว่าถ้าสังเกตดูนะครับ โซนบนก็จะเป็นเทือกเขานะครับหรือเป็นเทือกเขาหลวงหรือว่าเทือกเขานครศรีธรรมราชนะครับ เวลา เกิดน้ำหลากขึ้นมา น้ำจะลงมาจากเทือกเขาซึ่งจะพัดพาเอาจะพวกแร่ธาตุหรือว่าตะกอนต่างๆครับที่มีประโยชน์แล้วก็ พาลงมาทับถมกันบริเวณตัวนี้ครับบริเวณบริเวณนี้ซึ่งตรงนี้เป็นแอ่งกระทะ ก่อนที่น้ำจะไหลลงสู่ทะเลซึ่งจะทำให้ตะกอนตัวนั้นครับมาทับถมกันที่บริเวณนี้เป็นเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นข้าวที่ปลูกตัวนี้ ก็คือจะได้ธาตุอาหารและว่าแร่ธาตุต่างๆเยอะ จึงทำให้ข้าวที่ปลูกบริเวณนี้ มีความโดดเด่นไม่เหมือนใครขณะนี้เราพยายามที่จะผลักดันให้เกษตรกร ซึ่งตอนนี้รวมกลุ่มเป็นเกษตรกรนาแปลงใหญ่นะครับผลักดันที่จะให้เกษตรกรเนี่ยไปจดเป็นพืช จี ไอ นะครับหรือว่าเป็นพืชที่เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ว่า ถ้าจะปลูกข้าวหอมมะลิต้องปลูกบริเวณนี้ถึงจะมีความนุ่มความหอมที่แตกต่างนะครับตอนนี้เราก็พยายามผลักดันอยู่นะครับ ในช่วง ฤดูปกตินะครับเราจะทำนาในพื้นที่ประมาณสองครั้งต่อหนึ่งปีนะครับครั้งแรกก็คือก็เรียกนาตามฤดูกาลนะครับก็จะใช้แหล่งน้ำที่เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติครับมาตามลำเหมืองลำคลองธรรมชาตินะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นช่วงที่ นาปลังนะครับก็จะใช้น้ำของชลประทานนะครับที่ท่านสังเกตดูจะมีอ่างเก็บน้ำซึ่งเป็นฝายอ้ายเขียวอยู่ทางต้นทางนะครับเป็นโครงการฝายอ้ายเขียวซึ่งเป็นแหล่งกักเก็บน้ำแล้วก็ส่งน้ำลงไปสู่ลำคลองลงไปสู่กระจายให้กับพื้นที่นะครับที่ทำนาและก็ทำสวนอื่นๆนะครับถ้าสังเกตดูนะครับจะมี ทั้งยางพาราทั้งปาล์มซึ่งจะปลูกสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับตัวนี้ก็คือเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตระบบชลประทานนะครับของโครงการฝายอ้ายเขียวซึ่งจะมีอยู่สองสามสายด้วยกันนะครับที่อยู่ในพื้นที่ทำให้พื้นที่ดอนตะโกตัวนี้สามารถที่จะผลิตผลผลิตทางการเกษตรได้ครบทั้งปีนะครับนี่คือเอกลักษณ์ของพื้นที่ดอนตะโกครับ
สวัสดีค่ะ นงเยาว์จันทร์ภักดีประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนการพัฒนาอาชีพของตำบลดอนตะโก ในกลุ่มก็มีการทำนา มีสมาชิกกลุ่มทั้งหมด เก้าสิบ กว่าคน มีการทำนา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีกลุ่มผลิตเป็นข้าว กลุ่มเมล็ดพันธุ์ข้าว แล้วก็เป็นนาแปลงใหญ่ ในกลุ่มสมาชิกได้ข้าวแล้วก็มาแปรรูปเป็นข้าวกล้อง มีข้าวเหนียวดำ มีข้าวหอมมะลิ มีข้าวสังหยด มีข้าวเหนียวดำเปลือกขาว ข้าวเหนียวดำเปลือกดำ ข้าวไรเบอรี่
สวัสดีครับ ผมนายวิเชียรพงษ์ตราปานนะครับ จากศูนย์วิจัยข้าวนครศรีธรรมราชสำหรับวันนี้ได้มาเยี่ยมเยียนของกลุ่มการทำนาตำบลดอนตะโกอำเภอท่าตะลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้ได้มีการพัฒนาตัวเองและพัฒนากลุ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่เป็นเป็นการทำนาแบบทั่วไป แล้วก็มีการรวมกลุ่ม การพัฒนากลุ่มขึ้นมาเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพทั้งในการผลิตและก็การแปรรูปนะครับ และก็ตอนนี้กลุ่มของ ดอนตะโกเองนะครับก็เข้าสู่ระบบ เกษตรแปลงใหญ่เพื่อที่จะการบริหารจัดการที่ดีนะครับการผลิตของกลุ่มดอนตะโกนะครับได้รับการรับรองจากจากกรมการข้าวในภายใต้ระบบการผลิตเกษตรที่ดีที่เหมาะสมนะครับหรือว่าหรือว่าระบบ จี เอ พี นะครับซึ่งเป็นการผลิตที่ได้ผลผลิตที่ปลอดภัยนะครับการไม่ใช้สารเคมีโดยใช้สารไซโคเดอร์มาหรือว่าใช้สาร ชีวภาพต่างๆจากกรมพัฒนาที่ดินจาก สำนักงานเกษตรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับรวมทั้งการผลิตหรือว่าการทำการเกษตรทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือน้ำนะครับซึ่งได้รับการดูแลจากสำนักงานชลประทานกรมชลประทานนะครับ
สวัสดีครับ ผมสุทธิศักดิ์เสมอภพผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านจันพอชุมชนดอนตะโกเป็นชุมชนเกษตรอินทรีย์เป็นชุมชนการจัดการสิ่งแวดล้อมดีเด่นระดับจังหวัดนครศรีธรรมราชชุมชนที่นี่ไม่มีการใช้สาร เคมีไม่มีการใช้ปุ๋ยเคมีในการใส่ในข้าวใน ผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลไม้ รพสตบ้านจันพอนะครับเรามีโครงการ การตรวจสาร ปนเปื้อน ในเลือดนะครับเขาเรียกว่าการตรวจสารคลอรีนเอสเตอเรส ซึ่งกลุ่มเป้าหมายของเราคือผู้ที่ คาดว่าจะใช้ สารเคมี กลุ่มออร์แกโนฟอสเฟตและคาร์บาเมต จากผลการ ศึกษาจากผลการ ทดลองนะครับเราได้พาเกษตรกร มาตรวจเลือดจำนวนสองร้อยคนนะครับปรากฏว่าผลการตรวจร้อยละ เก้าสิบสามจุดห้า หรือประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดคนนะครับมีความปลอดภัยและก็ปกตินะครับซึ่ง เป็นที่ยืนยันได้ว่าเกษตรกรในชุมชนดอนตะโกนะครับเป็นชุมชนเกษตรอินทรีย์จริงๆนะครับและก็เป็นชุมชนที่มีการจัดการสิ่งแวดล้อมได้อย่างดีเยี่ยมครับขอบคุณครับ
การบูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่นนะครับก็อย่างเช่นกรมหม่อนไหมกรม การข้าวนะครับพัฒนาที่ดินและก็อีกหลายๆภาคส่วนนะครับณวันนี้เราก็ขับเคลื่อนไปได้โดยสมบูรณ์แบบนะครับเนื่องจากเราบริหารจัดการน้ำได้ดีนะครับต้องบอกว่าบริหารการจัดการน้ำได้ดีนะครับ